คุณผู้ชมคะที่นี่อุทยานแห่งชาติภูผาม่านค่ะ ขอนแก่น ไทยแลนด์นะคะ นี่คือบรรยากาศของ ภูผาม่านค่ะ เหมือนม่านจริงๆค่ะ คุณผู้ชมค่ะ สวยงามมาก สวยที่สุดเลยนะคะ และเป็นธรรมชาติ สูดอากาศได้เต็มปอดเลยนะคะ อากาศสดชื่นมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชม นู่นค่ะ ในบรรยากาศ ของภูเขา แล้วก็ต้นไม้ค่ะ ต้นไม้ใหญ่สวยงาม ช่วงนี้ ดูลมพัดใบไม้ไหวนะคะ ช่วงนี้อากาศ 10 กว่าองศาเท่านั้นเองค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวพามองลอดป้ายอุทยานตรงนี้ไป คุณผู้ชมก็จะเห็นนะคะ สวยงามมากเลยไหนดูเดินลอดถ้ำไป ตึ๊ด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  เจอลานกลางเต็นท์ด้วยค่ะคุณผู้ชม แล้วที่สำคัญ นี่ค่ะ ภูผาม่าน ภูเขาที่เป็นเหมือนลักษณะของม่านเลยนะคะ คุณผู้ชม นู่นมีหลายลูกเลยนะคะ ภูเขาหลายลูกเลย การเข้าถึงนะคะก็ไม่ยากเลยนะคะ ก็จะมี ทางเหมือนขึ้นเขาเล็กๆนิดเดียวนะคะ แล้วก็เข้ามาถึงที่ในอุทยานแห่งชาตินะคะ ที่ทำการอุทยานแห่งชาติภูผาม่าน ค่าเข้าชมสำหรับคนไทยนะคะ คนละ 20 บาทนะคะ แล้วก็นำรถยนต์มารถยนต์ก็ 30 บาทแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็ท่านใดที่อยากจะมากางเต็นท์นะคะ ช่วงนี้บรรยากาศดีมากดู ถ้าไม่ได้นำเต็นท์มาเองนะคะ ก็สามารถเช่าเต็นท์ที่อุทยานได้นะคะ ก็น่าจะ 300 กว่าบาทนะคะ แล้วก็ ถ้าสมมติว่ามีเต็นท์มาเองนะคะ ก็จะต้องจ่ายค่าบำรุง หลักสิบนะคะ เดี๋ยว ติดต่อกับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติได้นะคะ อันนี้ เหมาะมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ ถ้าเป็นช่วงปีใหม่นี้นะคะ น่าจะ คึกคัก กว่านี้นะคะ อันนี้ก่อนปีใหม่นะคะ ที่พาคุณผู้ชมได้ มาชมบรรยากาศสำหรับอุทยานแห่งชาติภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นนะคะ ที่นี่ขอนแก่นค่ะคุณผู้ชม เก็บบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมนะคะ อากาศ สดชื่น อากาศ บริสุทธิ์มากนะคะ สูดหายใจได้เต็มปอดสำหรับคนไหนที่หลบหนีฝุ่น PM 2.5 นะคะ มาที่นี่ไม่ผิดหวังค่ะคุณผู้ชม สูดอากาศได้เต็มปอดนะคะ และที่นี่ปลอดภัยค่ะ เพราะว่าอยู่ภายใต้ ที่ทำการอุทยานแห่งชาติ ภูผาม่านจังหวัด ขอนแก่นนะคะ แล้วถ้าเกิด จากขอนแก่นตรงนี้จากอุทยานแห่งชาติภูผาม่านตรงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะไปต่อที่ภูกระดึงจังหวัดเลยได้นะคะ เก็บบรรยากาศมาฝาก อยากให้ทุกท่านได้มีโอกาสมาที่นี่นะคะ มีความสุขค่ะคุณผู้ชม พาให้คุณผู้ชมดูภูเขา ภูเขาลูกเล็กลูกน้อยนะคะ เอาละค่ะคุณผู้ชม ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามนะคะ เดี๋ยวจะพาไป เที่ยวที่ไหนนั้น อย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไปของเพลิน Channel นะคะ คุณผู้ชมค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ